ชาวพิษณุโลกทยอยเข้าลงคะแนนเสียงเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับแทนตำแหน่งที่ว่างลงที่บริเวณโดมอเนกประสงค์เทศบาลเมืองอรัญญิกจุดที่ตั้งหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งถึงสี่ตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองพิษณุโลกครับหลายคนไปรอใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ก่อนเปิดหีบ แปดนาฬิกานะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการหลังจากที่เมื่อคืนนี้มีฝนตกอย่างหนักครับแต่ช่วงเช้าฝนหยุดตก กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะครับว่าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งครับประธานกกต.นะครับเดินทางไปร่วมสังเกตการณ์แล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและจนถึงเวลานี้กกต.ยังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนครับ
จนถึงวันนี้นะขณะนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนในประเด็นใดทั้งสิ้นนะครับว่ามีการกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้ง ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้ เรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่ถามผมก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าในการเลือกตั้งปีหกหก เขตเลือกตั้งที่หนึ่งก็ไม่มีเรื่องร้องเรียนเช่นกัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่มีการร้องเรียนจนกระทั่งเราประกาศผลนะครับ
ส่วนสองผู้สมัครจากสองพรรคนะครับเดินทางไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าครับนายณัฐชนนชนะบุรณศักดิ์ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งพรรคประชาชนนะครับไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดสิบเจ็ดอาคารพุทธรักษาโรงเรียนเทศบาลสองครับในเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีครับ ส่วนนายจเด็จจันทรานะครับผู้สมัครหมายเลขสองของพรรคเพื่อไทยไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่เก้าหมู่ที่สามตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลก ไป เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งเขาบอกว่ามีหน่วยเลือกตั้งสองร้อยแปดหน่วยครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คนครับคาดว่าแต่ละหน่วยจะนับคะแนนแล้วเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงและน่าจะรู้ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการภายในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ